มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยเข้าไปในโรงเรียนเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะครับ ซึ่งครูเขาก็เพิ่งจะเรียกว่าจบมาบรรจุเข้าไปใหม่ๆ เลือดกำลังแรง อยากจะไปสอนหนังสือ ทีนี้เขาบอกเขาเป็นครูมาได้ 2 ปีแล้ว สิ่งที่เขาค้นพบคือผอ.โรงเรียนเนี่ยให้สั่งทำอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่งานสอนของเขาเต็มไปหมด เสิร์ฟกาแฟที่โต๊ะให้หน่อยใช่ไหมครับ งานจัดกิจกรรมไปโบกรถไปรับแขกไปยืนนู่นนี่นั่น ยังจะต้องไปทำงานเอกสารในโรงเรียนอีก ตอนแรกผมฟังเรื่องพวกนี้ฟังแล้วก็แอบสะเทือนใจนะครับผมก็เลยไป Google ในอินเทอร์เน็ต และเจอข้อมูลสถิติอันนึงที่น่าสนใจมากเลยที่สถาบันวิจัยที่ชื่อว่า TDRI เนี่ยเขาทำไว้ เขาบอกว่าคุณครูในประเทศไทยแล้วเนี่ยสอนหนังสือประมาณ 200 วันนะครับเทอมละ100 วันนะครับโดยประมาณใน 200 วันเนี่ยสถิติของครูในประเทศไทยนะครับใช้เวลาเฉลี่ยเนี่ย 84 วันหรือ 42% เนี่ยกับงานที่ไม่เกี่ยวกับเด็กเลยครับเขาเรียกว่างานนอกห้องเรียนพอผมเห็นสถิติอันนี้ผมแอบตกใจเลยเพราะว่านั่นหมายถึงถ้าผมส่งลูกผมไปโรงเรียนวันนี้เนี่ยเขาจะมีโอกาสอยู่กับคุณครูเนี่ยประมาณแค่ 60% เท่านั้นเองอีก 40% เนี่ยคุณครูอาจจะหมดไปกับงานอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับลูกผมด้วย อันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่ฟังแล้วเนี่ยแอบสะเทือนว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นความจริงในประเทศบ้านเราวันนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าพวกเรารู้ว่าคุณครูต้องหมดไป 42% กับการทำงานพวกนั้นเนี่ย ช่วยบอกผมหน่อยครับคุณครูที่ฟังผมอยู่มีความคิดเห็นยังไงบ้างหรือผมมีข้อมูลที่ผิดช่วยแชร์มาหน่อยนะครับ